สะกดหนา
พี่ถามตรงๆนี่เป็นทริปเปิดตัวหวานใจของเราเลยมะ
ไม่ได้เรียกว่าเปิดตัวหรอกเราใช้ชีวิตปกติของเราเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็คิดว่า เราก็ใช้ชีวิตปกติก็คือไปเที่ยวกันปกติอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ปิดแล้วก็ไม่ได้เปิดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้คือไปในฐานะอะไรถามตรงเนาะ
อะไรนะคะ
ไปด้วยกันในฐานะอะไรอันนี้เออ
แฟนนะสิมึง
เออดูใช่ <laughs> คนตอบแทนมีคนตอบแทนแล้วใช่คือเราก็ไม่ได้ปิดบังเพราะว่าตอนนี้เราก็ยอมรับว่าเราก็มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ตอบตรงๆค่ะ
เออ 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 อ่า ก็คือเฮาก็เป็นแฟนเราตอนนี้
อะไรนะคะ
เฮาก็เป็นแฟนเราตอนนี้
เอาก็ต้องถามเขาเขาเป็นแฟนเราเปล่าเขาก็เป็นแหละ
เออ
แต่อย่างก่อนหน้านี้เราแทบจะไม่รู้เลยว่ากวางคบกับคนนี้เพราะเรายังไม่เปิดหรือว่าเพราะอะไรยังไง
คือปกติอะตามนิสัยกวางกวางค่อนข้างเก็บเป็นเรื่องส่วนตัวทุกคนจะรู้เลยเวลากวางมีแฟนอะไรเงี้ยกวางไม่ค่อยเปิดขนาดแบบแฟนเก่ากวางเงี้ยกวางก็ ค่อนข้างที่จะแบบว่าคีปให้มันเป็น private zone ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ในเมื่อมาอยู่ตรงนี้แล้วก็เลยเออก็ตอบทุกคนเพื่อความสบายใจ
แต่อย่างด้วยการที่คบคนนี้มันจะมีดราม่าก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ดราม่าเหรอคะเรื่องอะไรอะ
ใช่ไหม
อืม
ที่ไปอีกคนนึงอ่ะ
อ๋อมันเรื่องเก่าแล้วเราไม่ตอบดีกว่า
จริงๆจริงๆเรามีการเราอยากจะพูดอะไรมาเพราะเราหลายคนตีความผิดว่าอ่ะโทษทีว่าเราไป
อืม
แย่งมาอะไรอย่างเงี้ยกวางอยากจะบอกอะไรคนที่รู้สึกว่าอ่านข่าวแค่ตรงพาดหัว
คือสำหรับตัวกวางนะมันไม่มีประโยชน์เลยที่เราจะไปแบบว่าอธิบายกับคนที่แบบอคติกับตัวเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนเนี้ยกวางก็แค่ใช้ชีวิตของตัวเองให้ดีทำตัวเองให้มีความสุขคืออันเนี้ยมันทุกคนที่อยู่รอบตัวเราทุกคนมีความสุขเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคือ point ของกวางเลยค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็จะไปอธิบายให้ทุกคนเข้าใจไม่ได้ว่าเรื่องจริงๆมันเป็นยังไงบางทีมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราอะไรอย่างเงี้ย
อย่าง
ซึ่งเราก็พยายามให้เกียรติกับทุกฝ่ายด้วยการที่ว่าเราไม่ทำให้เรื่องมันใหญ่ขึ้นไปอีก
อืม
ใช่
นานนานนานหรือยังกวางถ้านับให้นับเป็นเวลาเป็นเดือน
คบกันนานยังครับผม
หมายถึงตั้งแต่ตอนไหนจ๊ะ
กับเขา
ไม่หมายถึงว่าไทำลายมันไม่ได้คาบเกี่ยวกันใช่ไหม
อ่า
อ๋อไม่ค่ะ
กับสิ่งที่ของเก่าของเขากับมาคบกับเราอ่ะ
สำหรับตัวกวางนะเท่าที่กวางรับรู้มาคือในเรื่องที่เป็นเรื่องของกวางอ่ะคือไม่
อ่า อ่า
ไม่ได้ทับซ้อนใครเนาะค่ะ
ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือกวางยืนยันว่ามันไม่ได้มีตามที่เหมือนคนเอาไปพูดกันอย่างนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนั้นมันหนักใจไหมตอนที่กวางยังไม่ออกมาเคลียร์
อ่า
มันทำให้เราเครียดไหม
มันไม่ได้หนักใจแต่มันกลายเป็นว่าคือตอนนั้นอ่ะทุกคนมันเข้าใจ เสียงดังนิดนึง
เข้าใจผิด
เออใช่ใช่เสียงดัง คือทุกคนมันเข้าใจผิดกันไปแล้วอะต่อให้เรามาอธิบายคนก็จะว่าเราแก้ตัว
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราไปอธิบายกับคนที่ เขาไม่ถูกใจเรา
อืม
เราก็ จะมองดูเป็นตัวร้ายอยู่ดีอะ
อืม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 
ใช่เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าทุกเรื่องราวมันมีเหตุผลของมันเสมออยู่ที่ว่าเราจะจัดการกับปัญหาทุกอย่างยังไงตอนนั้นกวางเลือกที่จะเงียบเงียบเพราะว่ากวางไม่อยากทำให้เรื่องมันแรงกวางไม่อยากให้กระทบถึงพ่อแม่กวางไม่อยากให้กระทบถึงคนรอบตัวกวางกวางแบบ คิดในหลายๆทางนะ
อืม
ซึ่งเราก็คิดว่าเราก็ให้เกียรติทางฝั่งผู้ชายให้เกียรติทางฝั่งผู้หญิงให้เกียรติทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ออกมาพูดดีกว่าเพราะว่าการที่เงียบเนี่ยกวางสำหรับตัวกวางนะมันทำให้เรื่องมันซอฟที่สุด
แต่พอเราเงียบปุ๊บคนก็จะเข้าใจไปตามนั้นเลยมันอึดอัดมาจากการที่เรารู้สึกว่าถ้าเราพูดตั้งแต่ทีแรกมันก็จะได้จบนะวันนั้น
อืม
ไม่นะคะเพราะกวางรู้สึกว่าวันนั้นอะทุกคนให้กำลังใจกวางเยอะมากคนที่รู้จักกวางจริงๆเขาจะรู้ว่าตัวกวางเป็นยังไง
อืม
กวางก็เลยรู้สึกว่าเพราะฉะนั้นอะเราอยู่คนที่เรารักแค่ตรงเนี้ยเรามีความสุขที่สุดแล้ว
อืม
แสดง
ใช่
ผู้ชายข้างกายเขาว่ายังไงบ้าง
เออ
เขาก็ให้กำลังใจเราอะไรเงี้ยเขาก็เป็นครั้งแรกที่เขาแบบว่าตกเป็นข่าวเหมือนกันเขาก็ตกใจอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบพยายามแบบบอกเฮ้ยไม่เป็นไรนี่เป็นเรื่องปกติ
อ่าเขา
วงการบันเทิง
เขาเครียดแทนเราไหมกวางเขาเครียดแทนเราไหม
แต่ตอน
อะไรนะคะ
เขาเครียดแทนเราไหมเพราะคนที่ต้องปะทะคือเรา
ไม่เลยไม่เลยไม่เลยเขาปกติเลยค่ะเขาปกติเลยเพราะส่วนมากอ่ะเขาไม่ค่อยแบบว่ายุ่งเรื่องในวงการเท่าไหร่หรือเรื่องข่าวเท่าไหร่แค่คนมาถามเขาเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันเป็นข่าวอะไรเงี้ยแค่นั้นเลย
อืม
แต่ตอนที่เป็นข่าวเราได้กลับไปถามเขาไหมคะว่าเอ้ยมันมีการ
อืม
หรือว่าทางโน้นกลับขาดหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจผิดกันไหมหรือว่ายังไงทำไมถึง
คือจริงๆอ่ะตัวเขาก็ยืนยันกับทางเราแล้วก่อนที่เขาจะมาเริ่มกับเราใช่ใช่ใช่
ว่าเขาเคลียร์เหรอ
อย่างกับ
อ๋อ
ใช่
คนเก่าของเขาอะค่ะได้คุยกันไหมคะ
ความสัมพันธ์ตอนนี้คือได้มีโอกาสได้คุยหรือ
เคลียร์กับ
เอาง่ายๆกับเพื่อนเราอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs>
กับเพื่อน
กับเพื่อน
ทีละคน
เรากับเพื่อนเรา
เราอ่ะ กับเพื่อนเราที่The
ทับทิม
Face เหมือนกันอ่ะเราได้เคลียร์กันไหมหรือว่าได้คุยไหมหรือว่า
คือสำหรับตัวกวางนะทุกคนเข้าใจว่า The Face อะสนิทกันทุก
อืม
อืม
คนจริงๆบางทีมันอยู่คนละรุ่นคนละซีซั่นไปเลยอะไรเงี้ยบางทีมัน เอาพูดตรงๆนะมันก็คือแค่คนรู้จัก
ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น
อืม
ใช่คือสำหรับตัวกวางนะถ้าคนที่สนิทกันคือคนที่อยู่ในชีวิตของเรา
มันแค่นามสกุลเดียวกัน อืม
อ่า
ใช่
แต่เราได้คุยกับเขาเรื่องข่าวไหมคะ
กับใครคะ
กับคนกับคน
กับเพื่อนอะไรกับเพื่อน
ทับทิมอ่ะพูดตรงๆเออ
อ๋อไม่ค่ะไม่เลยค่ะใช่ใช่เพราะเรารู้สึกว่ามันไม่จำเป็นอ่ะมันเป็นเรื่องที่เขาเป็น
โอเค
part ก่อนหน้าเราซึ่งเราเป็น part ตรงนี้ซึ่งเราคิดว่ามันคนละเรื่องคนละส่วนหลักกันแล้วการที่เราไปคุยกับเขาอะไรเงี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ให้เกียรติเขาสำหรับตัวกวางนะ
อืม
ก็คือกวางมองว่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว
ใช่มันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วเอาตรงๆนะนี่คือจะปีแล้วว่า
อ๋
อ่าอ่าอ่า
ใช่จะปีนึงแล้วนะ
อ
อ่า
ผ่านไปไวมาก
แล้วเราก็อ่ะก็คือเรายืนยันว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ของเราคือมันตรงและเคลียร์ที่สุด
ใช่ ใช่ใช่สำหรับตัวกวางคือในทุกเรื่องที่กวางรับรู้มาสำหรับตัวกวางนะกวางเคลียร์ใช่
อ่า อ่า กลับไปความรักนิดนึงเนาะคาด
อ่ะเรากลับ
ค่ะ
หวังไหมกับรักครั้งนี้
เราคิดว่าให้มันสบายสบายดีกว่า
อืม
ใช่ไม่เรียกว่าคาดหวังหรอกเพราะว่าตัวกวางอ่ะกวางเคยคาดหวังกับความรักมาเยอะ
อืม อืม
แล้วเราก็ค่อนข้างที่จะผิดหวังมาเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นครั้งนี้เราอยากให้มันสบายสบายอยู่กันแบบเพื่อนอยู่กันแบบครอบครัวมากกว่า
อืม
แล้วความกดดันกับคำว่าอีกไฮโซอีกแล้ว
อืม
กดดันคำนี้มั้ย
ไม่หรอกเขาไม่ใช่ไฮโซเลยคือเขาก็คนปกติธรรมดาทั่วไปนี่แหละแต่แค่ เราเป็นดารา
อืม
แล้วเขามาแฟนเรามาเป็นแฟนเราอะไรเงี้ยทุกคนก็จะไปพาดข่าวว่าเป็นไฮโซแต่จริงๆเขาปกตินะคะคนปกติเลย
อืม
แต่เขาก็ดูเหมือนคลั่งรักเราเหมือนกันนะ
อืม
อืมดูแลด
จริงเหรอีคะดูแลดีดูแลดีใช่น่ารัก
แต่เขาข้างมาสำหรับกวาง
อะไรนะคะ
คลั่งไหมเขาคลั่งรักไหม
เออผู้ชายดูแลดีอย่างนี้เรารู้สึกว่าตอบโจทย์เรา
ก็ขอให้ดูแลดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆใช่
เออ
เอออะไรในตัวเขาที่แบบน่ารักที่สุดเท่าที่คบมา อืม
เท่าที่เจอมาเหรอคะเขาเป็นคนไม่คิดเล็กคิดน้อย
อืม อืม
แล้วมันทำให้เราอยู่ด้วยแล้วสบายใจ
อืม
แล้วเรามีอะไรเราก็คือสามารถคุยกับเขาได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนี่เป็นอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้กวางรู้สึกว่าเราอยู่กับเขาแล้วเราไม่อึดอัดเลย
อื
อย่างเวลาคบเขา
ใช่เราเป็นตัวเองได้
เรื่องเซ็กซี่เขาว่ายังไงบ้างเพราะสำหรับกวางก็เป็นหนึ่งในตองอูเหมือนกัน
คือจริงๆเขาก็แอบห่วงอยู่เหมือนกันว่าแบบก็ให้แต่งตัวเรียบร้อยหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับตัวเรานะ
เรียบร้อยแค่ไหน
เราก็บอกว่าไม่ได้เรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวที่ขอเหอะไม่ทำให้
เออ
<laughs> ไม่ขอไม่ทำให้ได้ไหมคือชอบมันเป็นสไตล์ของเรา
มันต้องมี limit เหมือนว่า limit เขาแค่ไหนกับ limit เราแค่ไหนต้องมาเจอตรงกลาง
ใช่คือในทุกครั้งเวลาที่เราแต่งเซ็กซี่อ่ะเราเซ็กซี่แต่เรา safe ไง
อืม
เราไม่ได้เซ็กซี่ถึงขั้นที่แบบว่าจะสามารถแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราแก้ในลักษณะที่แบบว่า
มีที่มาที่ไปี
ดูด ใช่ไม่ได้แก้จนถึงขั้นแบบว่าดูโป๊เปื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เรียราด
ใช่ใช่ใช่ไม่เรียราด
โอเค
<laughs> โอเคครับ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะ